ใหม่สิสวัสดีใหม่สิ
มันเป็นเด็กหญิงไม่ได้นะมันต้องเป็นนางหรือเปล่าไป
ฮะ
คุณดูคุณดู
ไอ้แก๊ปไอ้แก๊ป
ใช่
ไอ้แก๊ปโชว์ดิ
เอาโชว์สิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุณดู
อ่ะ
ลองสวัสดีสิ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาทำไม
ถอยออกไปถอย
เอาสวัสดียังไง
อ่าอ่าดู
ถ้าคุณเป็นคุณนะ
อ่า
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เออ
แล้วก็แล้วก็สวัสดีว่าไงแล้วก็สวัสดีว่าไง
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชนะภาศิริวงศ์ศิริเวลกับว่าไป
เอาจริงแม่ตัวตั้งใจ
ลองดูลองดิลองดิไป
ถอนไซบัวโอ้โห
ไปไปเร็วสวัสดีครับ
เขามีวิธีเอาตัวรอดของเขาดีป่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงปิยธิดาโพไซค่ะ
เอาเอาท่าสวัสดีไหมก่อนน้องหันนี่ มันคือไปข้างหน้า
โอ้ นางสาวไทยนะ
นางสาวไทย
ยินเยอะว่ะ
คนต่อไป
เอาโอ้โห
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ยินสิงห์มิวสิกค่ะ
เฮ้ย ยินเขาอยู่สิงห์เรคคอร์ดหรือเปล่า
ยินอยู่สิงห์เรคคอร์ดนี่หว่า
นี่ นี่นี่เลย สิงห์เรคคอร์ดนี่ชอบชอบแอบอ้างมาอยู่กับสิงห์
วันนี้ปลอมตัวมาไงเรามาคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามองในมุม
มาสองมาสอง
มองในมุมต่างคือสิงห์มิวสิกมีสองคนนะ
ใช่
นี่เอสพีเขาคุมนะตอนนี้เอสพีเอสพีเขาคุม
อ๋อเออใช่
สิงห์มิวสิกสองคน
เราอย่างเรามีอย่างละสอง
เอาคนต่อไป
มันกับโมเดลแล้วกินก่อนเนาะ
โอ้กินข้าว
ดีครับเงียบกับ มีผู้พูดก็ต้องมีผู้ฟัง
ไม่ใช่เขาไม่ได้โห่ต้อนรับหรือว่ากรี๊ดในความหล่อเขาโห่ไล่เขาโห่ไล่
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เขาก้าวก้าวเท้าขาเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ก้าวสองขาดูเขาอาจจะไม่หัวเราะได้
เอ้า
เพื่อยังเนี่ย
อ๋อผมเขินครับอย่าอย่าอย่าคิดครับผมเขิน สวัสดีครับผมชื่อนายศักดาเอ้านายภาษาไหม เขาพูด ผมชื่อเด็กชายศักดาอัปการรัตน์นะครับผมงานอดิเรกคือชอบดูใต้กระโปรงครูแล้วก็กินยางลบครับ
อยู่อยู่ปอไหนอยู่ปอไหน
ฮะ
อยู่ปอไหน
อยู่อยู่ปสองครับ งานอดิเรกคือดูใต้กระโปรงครูครับ <laughs> ผมว่ามันเป็นทิวทัศน์ที่ดีที่สุดนะครับในตอนเป็นเด็กนะครับ
ไอ้พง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 
เฮ้ย โอ้โห
ผมก่อนเอาดีก่อน
เฮ้ยถามคิวอะไรเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องประชาชน เฮ้ยไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอามาใหม่